รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอ สวัสดีครับ ผมทนายโอ องอาจ พรหมอด กับทุกคำถามของท่านมีคำตอบ เพื่อประชาชนและโอกาสที่เท่าเทียม กับปัญหาทางกฎหมายที่ท่านต้องการจะสอบถาม ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางรายการของทนายโอต่อไป เชิญพบและติดตามได้เลยครับ แล้วเราเนี่ยเห็นของเขาหล่นนะสมมติว่าโทรศัพท์เขาหล่นลงนะเราก็เขาอาจจะยังไม่รู้ตัวในขณะนั้นนะเราเอาหนังสือหรือเอาถุงไปปิดไว้นะเพื่อไม่ให้เขารู้เอามาเป็นของเราเลยได้ไหมหรือจะเรียกเงินค่าไถ่อะไรอย่างนี้นะฮะ สวัสดีครับพบกับผมนะครับ ทนายโอนะครับวันนี้เราก็มาคุยกันในช่วง ของความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะครับ ก็มีคำถามกันเข้ามานะครับว่าเวลาที่เรา เก็บของได้เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะ หรือของคนอื่นที่เขาทำหล่นหายลืมวางไว้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ เอามาเป็นของเราเลยได้ไหมหรือจะเรียก เงินค่าไถ่อะไรอย่างนี้นะฮะสามารถเรียกได้ไหมนะครับ ที่ติดตามข่าวสารนะครับทางข่าวจากสื่อหรือช่องต่างๆเนี่ยนะก็จะเห็นว่ามีบางกรณีนะที่ คนที่เก็บของได้เนี่ยนะครับไม่ยอมคืนของให้กับเจ้าของเดิมนะบอกถ้าจะเอาคืนก็ต้องมาจ่ายค่าไถ่กันอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับกับทนายโอว่าจริงๆเราทำอย่างนั้นได้ไหมนะครับ คือการที่คนทำของหล่นหายนี่นะครับ ถ้าเจ้าตัวนะยังไม่สละของนั้นหรือยังตามหาอยู่นะครับ แล้วเราเนี่ยเห็นของเขาหล่นนะสมมติว่าโทรศัพท์เขาหล่นลงนะ เราก็ เขาอาจจะยังไม่รู้ตัวในขณะนั้นนะเราเอาหนังสือหรือเอาถุงไป ปิดไว้นะเพื่อไม่ให้เขารู้นะเอาสมุดเอากระเป๋านะเอาหนังสือนะฮะเอาไปวางทับไว้ในกรณีอย่างนี้นะครับทางกฎหมายจะถือว่าเราไปเอาของคนอื่นโดยมีเจตนาทุจริตนะเจตนาทุจริตหมายถึงอะไรเจตนาทุจริตหมายถึงเจตนาที่จะ ไม่ซื่อนั่นเองนะเป็นเจตนาที่ไม่ชอบโดยกฎหมายนะ ซึ่งจะถือว่าเป็นการลักทรัพย์เพราะจะถือว่าเป็นการตัดกรรมสิทธิ์ของเขานะฮะเพราะเขายังไม่ได้สละนะสิทธิ์ในสิ่งนั้นหรือไม่ได้โยนทิ้ง นะครับจะถือเป็นการลักทรัพย์ตามมาตรา334นะเอาของผู้อื่นไปโดยทุจริตนั่นเองนะครับเพราะแน่นอนว่าเจ้าตัวเนี่ยนะเขาไม่รู้นะเขายังไม่ได้ถือว่าเขาสละสิทธิ์ในทรัพย์สิ่งนั้นนะฮะ แล้วเราไปปกปิดนะเราแอบเอาอย่างนี้นะฮะแล้วก็ถือเป็นการลักทรัพย์ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ เขาทำหายแล้วเขาไม่ได้หาในขณะนั้นเขาไม่รู้ว่ามันหายนะฮะ แล้วเราครอบครองนะครับแทนที่เราจะเอาไปนำคืนเขาเนี่ยนะครับแต่เราไม่ยอมคืนเนี่ยนะมีความผิดตามกฎหมายนะครับเป็นการยักยอกทรัพย์นะ ซึ่งการยักยอกทรัพย์นี่นะเป็นความผิดที่เราถือว่าสามารถจะยอมความได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวอาจจะยังไม่รู้ของตัวเองหายนะ แต่เราเนี่ยนะครับเก็บของเข้ามาแล้วนะแต่ไม่ยอมคืนนะเป็นการครอบครองแต่ไม่คืนเจ้าของนะก็ถือเป็นการลักทรัพย์352นะมาวรรค2นะเก็บของหายหรือได้โดยมาโดยที่ เป็นการส่งผิดอย่างนี้นะฮะ นั้นตามกฎหมายบอกว่าเราต้องเอาไปคืนนะฮะเราต้องไม่เอาคืนไม่สามารถที่จะมาเรียกค่าไถ่นะฮะยกเว้นแต่ว่าเขาให้เราเป็นสินน้ำใจในการตอบแทนนะครับที่ในส่วนของยักยอกทรัพย์กับลักทรัพย์เนี่ยนะถ้าเป็นกรณีที่ทนายโอได้กล่าวถึงในช่วงแรกก็คือว่าได้ทรัพย์สินของเขามานะครับโดยที่ เขายังตามหาอยู่นะครับแล้วเราไปปกปิดนะฮะไปเม้มไป เอาโดยทุจริตอย่างนี้นะครับถือเป็นการลักทรัพย์ ในกรณีของคดีลักทรัพย์เนี่ยนะไม่สามารถจะยอมความได้นะครับ อันถ้ามีการจับกุมนะครับหรือเจ้าหน้าที่รู้แล้วนะฮะเป็นความผิดอาญาแผ่นดินนะครับคือต้องดำเนินคดีนะตามกฎหมายนะครับเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเก็บของใครได้นะครับหรือว่าเห็นว่าของเขาทำหล่นนะ เราไปเอาของเขาถือว่าเป็นความผิดลักทรัพย์นะฮะก็เอาความรู้ดีๆมาฝากกันนะครับหากมีข้อสงสัยอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมก็ถามทนายโอเข้ามาได้นะครับทนายโอก็จะทำคลิปตอบคำถามให้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับเพราะถ้าเก็บของได้ไม่คืนนะฮะ อาจจะมีโทษถึงจำคุกนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมทนายโอนะครับวันนี้นะฮะทนายโอมีโครงการพิเศษนะฮะที่จะมาเรียนนะฮะนำเสนอและก็รับสมัครสมาชิกนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับที่จะ ขอคำปรึกษานะหรือขอความช่วยเหลือทางคดีความนะฮะกับทีมทนายโอหรือทีมที่ปรึกษาทางกฎหมายนะฮะของทนายโอท่านสามารถจะเข้าร่วมโครงการนะครับ ตอนนี้เราได้จัดโครงการขึ้นมานะครับเป็นโครงการพิเศษนะครับที่รับจำนวนจำกัดนะฮะคือโครงการบ้านทนายโอ โครงการบ้านทนายโอคือโครงการอะไรนะครับ ทนายโอจะเล่าให้ฟังนะครับก็คือโครงการที่ท่านจะมีทนายประจำครอบครัวนะหรือทนายประจำตัวนั่นเองนะครับ เพราะว่าจาก หลายๆครั้งที่ผ่านมานะก็มีเพื่อนๆสมาชิกนะหรือเพื่อนๆในเพจนะใน กลุ่มเฟซนะกลุ่มไลน์ต่างๆนะที่ได้ปรึกษาในเรื่องคดีความกับทนายโอมานะครับแล้วก็ได้เกิดการปรึกษาต่อเนื่องนะครับไปถึงคนในครอบครัวนะหรือในเรื่องของกิจการนะครับร้านค้ากิจการค้าขายต่างๆนะไปจนถึงกิจการระดับบริษัทนะซึ่งทนายโอก็ได้ให้คำปรึกษาไปแต่ละครั้งนั้นนะครับเราก็ได้มีการคิด ราคาในการปรึกษานะครับ ในเบื้องต้นนั้นนะฮะก็คือถ้าในช่วงแรกๆเนี่ยในการปรึกษาเบื้องต้นนั้นทนายโอก็ไม่ได้คิดราคาอะไรนะฮะเป็นการให้บริการสังคมฟรีอยู่แล้วนะครับ แต่หากเป็นการปรึกษาในการนัดเวลาในการปรึกษานะฮะก็ตามเงื่อนไขนะฮะในเพจทนายโอก็คือที่ชั่วโมงแรกคือ 2,000 บาทนะครับชั่วโมงที่2ก็ 1,000 บาท ทีนี้นะครับหลายท่านก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้ปรึกษาหลายๆครั้งนะฮะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการปรึกษา ก็หลายบาทอยู่นะครับทนายโอก็เลยคิดว่าถ้างั้นเรามาเป็น ที่ปรึกษาประจำให้ดีกว่าไหมนะครับก็คือจ่ายค่าสมาชิกเป็นรายปีนะครับปีละ 1,000 บาทนะครับ ตกต่อเดือนก็เดือนละ100 บาทแค่นั้นเองเหมือนกับมีทีมทนายโอนะครับหรือมีทนายโอคอยช่วยเหลือดูแลกิจการดูแลคนในครอบครัวให้นะครับเหมือนกับเป็นหมอประจำบ้านเป็นทนายประจำตัวอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เลยคิดว่าโครงการนี้น่าจะเกิดประโยชน์กับคนในสังคมนะครับเพราะว่าเรื่องของปัญหาเรื่องทางคดีนะครับก็คงไม่ต่างกันกับการเจ็บป่วยนะครับถ้าเรามีหมอประจำตัวมีทนายประจำบ้านประจำครอบครัวนะครับก็จะคอยช่วยเหลือเราได้นะครับ โดยหลักการนะครับก็คือเพื่อที่จะให้ท่านมีทนายประจำบ้านหากมีคดีความนะครับจะมีทนายคอยให้คำแนะนำและคอยช่วยเหลือ แล้วก็นะครับข้อที่2ก็คือนะครับหากมีคดีนะครับท่านจะได้รับสิทธิในส่วนลดนะครับ 10% จากราคาที่ตกลงกับทนายหรือทีมทนายนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปหาทนายอื่นๆอีกนะครับ ข้อที่3นะครับได้รับการปรึกษาฟรีนะในทุกช่องทางโดยทางทีมงานทนายหรือทางทีมที่ปรึกษาจะไม่มานั่งคิดกับท่านนะฮะ ในอัตราคิดค่าชั่วโมงอีกนะครับก็คือจ่ายค่าสมาชิกเป็นรายปีก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับและเวลานะครับการเป็นสมาชิกก็คือปีต่อปีการทำสัญญาปีต่อปีนะครับอัปเดตข้อมูลทางกฎหมายให้กับท่านได้รับทราบในทุกๆครั้งที่มีข้อมูลกฎหมายใหม่ๆมานะครับนี่คือเงื่อนไขนะครับที่ทางโครงการบ้านทนายโอจะได้จัดขึ้นนะครับก็หวังว่าหลายๆท่านนะครับที่คิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับตัวเองครอบครัวและกิจการนะครับก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้ครับเพียงปีละ 1,000 บาทส่วนกิจการนั้นนะครับเริ่มต้นที่ ปีละ 10,000 บาทนะครับสำหรับกิจการร้านค้าที่ทุนประกอบการจดทะเบียนนะไม่เกิน2ล้านบาทนะครับแต่ถ้าหากใหญ่ขึ้นก็ตอนนั้นก็จะมาคุยเป็นกรณีกรณีไปนะครับก็หวังว่าทุกท่านจะสอบถามหรือสมัครเข้ามานะครับเดี๋ยวทนายโอจะทิ้งเส้นทางในการสมัครไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตในการที่จะมาเรียนให้ทราบนะฮะถึงโครงการดีๆนะครับโครงการบ้านทนายโอนะครับเดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ